องค์เนี่ย เป็นร้อยล้าน
ครับ
เขาหาซื้อกันไปทำไมราคาขนาดนี้
มันมีที่มาที่ไปอยู่ตรงที่ปัจจุบันถ้ามีพระอย่างนี้ เศรษฐีในเมืองไทยเนี่ยคนที่มีเงินประเภทเป็นหมื่นล้านเนี่ยมีหลายคนนะ
ฮะ
แต่คนที่จะมีพระอย่างนี้อาจจะมีคนหนึ่งหรือสองคนเอง
เพราะหาไม่ได้
เพราะ เขาหาไม่ได้แล้วเขาจะมีพระอย่างนี้อยู่เนี่ย ถ้าข้าราชการผู้ใหญ่ สมมติว่าคนนี้มีเงินอย่างเดียวแต่ไม่มีพระชนิดนี้
อืม
เขาจะไม่มีพูดถึงไม่สนใจ
อืม
แต่เรามีพระองค์นี้อยู่ เขาไม่ได้ถือว่าตรงนี้ ไม่ได้ถือว่าคนนี้จะเป็นคนมีเงินหรือไม่มีเงินถ้าได้มีพระ เขาจะให้เกียรติทันที
ให้เกียรติทันที
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อาพูดเป็นเล่นนะ
จริงๆไม่งั้น
วันนี้ผมไม่มีตังค์อย่างเงี้ยแต่ผมมีสมเด็จวัดระฆังเนี่ยคนให้เกียรติผมทันที
รับรองทันทีเอาว่าหลายคนที่ผมจะพูดถึงว่าระดับ
ตามถึงบ้านไหมให้เกียรติตามถึงบ้านหรือเปล่า
เขาจะขอดูถ้าเราอนุญาต
เปรี้ยงหรือเปล่า
ถ้าไม่มีถ้าอนุญาต ถ้าเขาอนุญาตให้เราให้เขาเข้ามาดูเนี่ยเราจะเป็นมิตรเขาทันทีเลย
ครับ อื
เนี่ยคือมหา
ม